สวัสดีครับ จะพูดอย่างไรล่ะครับ ถ้าคุณเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย ประจำลานในอาคารจอดรถ และต้องบอกฝรั่งว่าชั้นนี้เต็ม ไม่มีที่จอดรถเลย ถ้าจะพูดประโยคนี้ เราจะต้องรู้จักคำศัพท์ใหม่อีกสองคำนะครับ นั่นก็คือ floor กับ full floor F L O O R หมายถึงชั้นครับ floor ส่วน full F U L L คือเต็ม floor และ full This floor is full จึงมีความหมายว่าชั้นนี้เต็ม พูดตามผมนะครับ This floor is full ในกรณีเช่นนี้อาจจะต้องพูดข้อความต่อไปว่า ลองชั้นต่อไป คำว่า ลองคือ try T R Y และชั้นต่อไปคือ the next floor the next floor Try the next floor คือลองขับรถไปอีกชั้นหนึ่ง Try the next floor ทวนอีกครั้งหนึ่งครับ พูดตามผมด้วย This floor is full ชั้นนี้เต็ม Try the next floor ลองขับรถไปอีกชั้นหนึ่ง